สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่น้ำมาแล้ววันนี้จะพามาเปลี่ยนชื่อเล่นแล้วก็ตั้ง QID นะจ๊ะ ตามมาค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ การที่เราจะเปลี่ยน ชื่อเล่นใช่ไหม ตรงใต้รูปเรานี่เองเดี๋ยวนะคะ ไปไหนเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะ หน้าเดสก์ท็อปของเรานี่เองเห็นไหมคะ ตรงใต้นี่เห็นไหมคะ ตรงใต้ที่เรานั่งนี่แหละค่ะ ตรงใต้ที่เรานั่งนี่แหละเนาะ เสร็จปุ๊บจิ้มเข้าไปตรง THQ อะไรของเรานั่นแหละ แล้วนี่คือวิธีเปลี่ยนชื่อเล่นนะคะ Nickname เห็นไหมคะ Nickname นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเนาะ จิ้มลงไปตรงนั้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนชื่อเล่นค่ะ นะคะ จะตั้งชื่ออะไรดีเนาะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ตั้งอะไรดีเนาะ เดี๋ยวกันเนาะ ใส่ชื่อยังพลิกเลย โอเค เห็นไหมเดี๋ยวนะคะ ง่ายๆตรงนี้เองเชอะเมื่อตั้งได้เสร็จก็ กด ตรงสีเขียวข้างบนนะคะ เช็คตึ๊บ รอให้มันเขียวนะคะ ไม่เขียวแสดงว่ามีคนใช้ไปแล้วใช่ไหม เปลี่ยนไหม เปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนใหม่ได้ บอกเป็นอย่าง เมื่อมีคนใช้แล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ นะคะ ลอง เห็นไหมคะ ถ้าขึ้น2อันอย่างนี้ใช้ได้หมายถึงยังไม่มีใครใช้นะจ๊ะ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนค่ะ ยั่ว QID ตามนั้นเลย เห็นไหมคะ ตามนั้นเลยเนาะ นี่ เห็นไหมคะ ง่ายๆ ตรงนี้เองอะค่ะ เนาะ เห็นไหมคะ เช็คอึบเรียบร้อยแค่นี้เองเนาะแล้วก็มากดสีฟ้าๆข้างล่างเครื่องหมายถูกนี่ค่ะ กดตับเสร็จนะคะ เสร็จนะคะ การตั้ง QID นะคะ ทีนี้ถ้าจะ add friend ใช่ไหมกดเข้ามาตรงรูปสีเหลืองๆ friend นี่เอง กดเข้าไป ทีนี้ก็ add จะ add นะคะ add เพื่อนค่ะ อันนี้พี่น้ำสาธิตให้ดูเนาะไม่รู้จะ add ใคร add เรานี่แหละ เห็นไหมเติบ ใส่ ID เพื่อนๆลงไป กดหาตรงกลมๆ เห็นไหมคะ พี่น้ำมาแล้วเรียบร้อยเนาะกด add ค่ะ เป็นไงคะ ถ้าเราจะ add ต่อก็ตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้สาธิตให้ดูแล้วเนาะ กลับไปที่หน้าต่างเรา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ โอเคนะคะ